วันนี้ เดี๋ยว
เอาน้ำทั่วห้องเลย
มาถึงแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ต้องไปเช็ดน้ำ
กูหลอกมึง
ใช่กูรู้ไอ้สัตว์เพราะฉะนั้นกูไม่ต้องการโทรศัพท์เครื่องนี้แล้ว โอเคกลับมาแล้วทุกคน วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญคนเดิมคนเก่าไม่มีใครหรอกไอ้สัตว์ คือเพื่อนกู ไอ้ทุเรศน้อง วันนี้มันก็กลับมาบ้านกูจนได้แล้วมาแค่5 วินาที แล้วทุกคนไม่ต้องรู้เลยผมจะทำอะไรกับมันปาบอลใส่มัน
เลย
มึงได้ดูแบบกูเขียนไอ้นี่ยังไงน้อง ที่กูบอกว่าเสียง N S N R ของไอ้น้องอ่ะ
อืมดูไปแล้วท่านนั้นอ่ะ
มึงดู
แล้วมึงไอ้นี่กลางถ่ายเนี่ย
อะไร
มึงพูดกลางถ่ายเลย
พูดว่า
เมื่อกี้แล้วมึงกำลังถ่ายอยู่
โอ้ ไม่ โอเค มาสวัสดีด้วยน้อง ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญนะครับ ชื่อว่าอะไร
สโน
โอเคสันโง่ฝากไปติดตาม
รันเนอร์ทุกคน
มาเล่นกันวันนี้เราจะมาแข่งก็ใครได้แต้มเยอะสุดตอนนี้ผมมีแต้มที่เยอะที่สุดคือ 41,100ชอบไปเถอะ มาเลิกมาเลย โอเค ผมก่อนตายได้คนละหนึ่งครั้ง ดูชุดผมสิทุกคนผมต้อง
มันมีเกมแบบนี้แบบมันอยู่บนรถไฟด้วย
ตามมาสิตามมาเลยตามมาตามมา เฮ้ยจะ กูโมโห
ทุกคนหนี
เฮ้ยจะเลยจะ
ระวัง
ไอ้ฉันต้องระวังมันชอบพุ่งนะทุกคนในตัวเนี้ย มึงไม่โดนกูหรอก เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบฮึบ ชุบฮึบมึงไปทำ ตุ้ม
อะไรวะนั่นทุกคน
ฮึบชุบเฮ้ย เฮ้ย ปิ้ว มึงกลับไปที่ที่มึงเกิด เออไม่ทุกคน เราสู้พวกมันไม่ได้ เรียบ มันมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนงูจุ๊บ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 อึ๊บอึ๊บกระลึบอุ้ยจะตายทุกคน ไม่ได้เล่นแล้ว
ผมได้เล่นแล้วทุกคน
ไม่ใช่เมื่อกี้
อ่ะทุกคนเล่นไงต่ออ่ะทุกคน
แบนครับรออะไร
กูเป็นเลย มาตาผมเล่นนะคะท่านผู้ชม ผมเล่นโหด
ผมได้ 15,999 99999 แล้วคุณ มึงตีใครไม่โดนเลย
ทุกคน มาดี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 ทุกคน
มึงระวังมึงลองเลื่อนอย่างนี้ดิ มึงจะปาค้อนออกไปเลยเว้ย ลบลบลบอ่ะ คลิปนี้ถ้าน้องตายก็จะจบเพียงเท่า นี้นะครับ เพราะคลิปนี้ก็จะสั้นครับทำเล่นๆนะครับทำเล่นๆทำเล่นๆนะทุกคนทำเล่นๆทำเล่นๆนะ กูย้ำจนกูตายอ่ะ <laughs> ไอ้ท้อกูเอากันเลยอ่ะ ปี <laughs> ระวังมันเตะส่งนะ
นี่ทุกคน
เฮ้ย กูได้ 15,900อ่ะไอ้น้องจะได้เกินกูแล้วทุกคน ไอ้น้องอาจจะชนะนะทุกคนนะ
ไม่โดน
มึงทำอะไรมันไม่ได้หรอกเพื่อน 19,000กูไรประโยชน์ พอดงโดนธนูตายแน่ เฮ้ยกูขอถอนคำพูดโอเคมันแซงผมเลยอะ เอาคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ
เฮ้ย จะเป็นงานนี้จริงๆเหรอ